ทั้งหมดก็จะรองรับได้ประมาณ 600 กิโลกรัมนะครับ แถมให้ทั้งหมด 4 เซตนะครับ เป็นชุด C นะครับผม ตรงนี้จะมีบาน ทั้งหมด 4 บานนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับแบงค์อีกแล้วนะครับผมกับ Factory 9001 นะ โอเค วันนี้ก็จะมีแผงแขวนแบบบานสไลด์นะครับผม เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของเกาหลีก็คือแบรนด์ TJEN นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ว่ามีคุณสมบัติและจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับผม โอเค เรามาดูคุณสมบัติกันนะ ตรงนี้จะมีบาน ทั้งหมด 4 บานนะ สามารถเลื่อนได้แต่ละบานรองรับได้บานละ 150 กิโลกรัม ทั้งหมดก็จะรองรับได้ประมาณ 600 กิโลกรัมนะครับ ทางตู้ของเราก็จะมีอ c เซสซอรี่แถมให้ทั้งหมด 4 เซตนะครับ เป็นชุด C นะครับผม ซึ่งจะเป็นตัวแขวน 4 บาน ใช้ได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับ หรือจะทำอะไรก็ได้ตามความสวยงาม DIY ได้หมดเลยครับผม ตรงนี้จะมีความกว้าง 100 เซนติเมตรหรือ 98.5 เซนติเมตร สูง 200 เซนติเมตรครับผม อันนี้ก็เป็นแผงแขวนเครื่องมือแบบสไลด์ แบรนด์ TJEN แบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีนะครับผมโอเค ถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรืออยาก ได้คำแนะนำหรือจะสอบถามก็ ผมยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็จะไปหา ทุกๆคนนะครับ โอเคงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ